ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูชาเขียวมิ้นท์โคลโฟมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้จะเป็นชาเขียวตรามือ ไซรัปมิ้นท์ของ Long Beach นมสด นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืด ส่วนผสมที่เราจะใช้มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกรองชากันก่อน เราจะใช้ชาเขียวอยู่ที่ สอง ช้อนตวง จากนั้นเราจะนำน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มากรองชากลับไปกลับมาประมาณ ห้าถึงหก รอบ พอเราได้ชาเรียบร้อยแล้ว ปริมาณชาที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยไซรัปมิ้นท์ของ Long Beach เราจะใช้อยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นเราก็จะนำนมข้นหวานมาเทใส่แก้ว ตามด้วยนมข้นจืด เราจะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็นมสด เราจะใช้นมสดอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอเราได้ในส่วนของนมมิ้นท์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาเทใส่แก้ว ปริมาณแก้วที่เราใช้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ออนซ์ เราจะเทในส่วนของนมมิ้นท์ไปก่อน แล้วก็ด้านบนเราจะตามด้วยชาเขียวที่เรากรองไว้แล้ว ปริมาณชาที่เราจะใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นเราจะท็อปด้วยฟองนมด้านบน เวลาเราใส่ฟองนมช่วยเพิ่มสีสันทำให้น้ำดูน่ากินมากขึ้น และก็ยังช่วยเพิ่มรสชาติให้กับน้ำแก้วนี้ได้อีกด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาเขียวมิ้นท์โคลโฟม รสชาติหอมกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันมากๆ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยาก เราจะทำเป็นเมนูขาย หรือว่าเราจะทำดื่มเองที่บ้านก็ได้